ไม่หยังมานี่พี่น้อง
ซื้ออีซี่
สิงโตมาแต่ไสเนี่ย
ไม่ใช่ มันคือคอลเลกชันใหม่ค่ะ
อ๋อทรงผมใหม่
ใช่
ถ้าลมถ้าถ้าลมหนาวบ่ก่อนไปเหนือติ
ใส่มงกุฎเลย ใส่มงกุฎเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่มงกุฎเลย
โอ้สิขึ้นเหนือก็เลยทรงนี้
เออภาคเหนือ
เออ เอาฝั่งนั้นลีน่านี่คืออะไรอ่ะ อ้าวนึกว่าลีน่า
อุ้ยสวัสดีค่ะหมอลำมาแล้วค่ะ
อันนั้นลีน่านี่ลีหลัง ไม่ส้มแดงแล้วเร็ว
ลีลีข้าวสารค่ะ
เออสวยสวยมันทำให้ขาวได้
ได้บ่
มันยาวหวดบ่
แมน <laughs> สวัสดีค่ะหมอลำมาแล้วค่ะ
ว่า มันก็ยาวมันก็มันก็พอดีอยู่เนี่ยเบิ่งเสีย
ว่าปีนาทีตาสีสม
สวยสวยสวยอยู่
ขอบคุณพี่พระเอกโบนะคะ
คือบอกมวนแท้กันมางามนี่ เอ้ย
จังเสีย
เอา
จังเสีย
บ่งามตี เอาคือว่ามักอยู่ซั่นน่ะเจ้า
จังเสีย
เจ้าคือว่ามักเราอยู่ซั่น
ฮะ
เจ้าคือว่ามักเราอยู่ซั่น
จะมากันละ
ตี
หยอกเอาซื้อ
หยอกรักดอกที่หยอกเล่นบ่
รักดอกจึงหยอกเล่น
แต่เดี๋ยวสิงโตอันมื้อใดสิแล้วเนาะนี่เนาะ
อุ้ยหนูคือจ่ายสามค่ะหนูเลยเหรอได้นี่
ตี
แมนค่ะ อันนี้ว่าต้องเก็บขึ้น
โอ้
เดียน
เลยค่ะ
เอาจังซี่ได้ติโอ้หน้ามาติ
กูไปขนมเลยมึงเลย
แต่ว่าหน้าใหม่ช็อตนิด
โอ้ย
ถึงตอรีดบ่อย หน้ามาช็อต
มันมันสาได้บ่บิ๊กน่ะ
ได้
สามันก็สิเอาครีมนวดใส่ได้บ่มันก็สิอ่อนแม่นบ่ มาอยู่ มาพี่น้องวันนี้ขออนุญาตแกล้งน้องลีน่านะครับลีน่าบอกว่าแกล้งได้
หน้า โคเสียข้างหนึ่ง อ่าน่ะเห็นไหม ของหนูก็หลุดวันนั้นน่ะ
ลีน่าอนุญาตแล้วบอกว่าแกล้งได้แต่อย่าแรงมาสั่น อันนี้แกล้งเบาๆนะครับ ให้ความ
ไม่ค่ะมันไม่ไม่ใช่ค่ะ มันคือคอลเลกชันใหม่
อ๋อมันเป็นคอลเลกชันของลีน่าแต่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ระวังจะมีคนทำตามหนู
หันไปก็เลยตื่นเบิดสะดอกว่าแม่นนั่นทรงผมยังมืออุยุอยู่แท้สะดอกก็เลยแกล้งเพิ่น
ไม่ถึงไง
เดี๋ยวก็งามพี่น้องตอนนี้ยังผมยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง
คอลเลกชันหนู
อืม
คอลเลกชันใหม่
พอได้แกล้ง
ห้องบอก
นั่งตรงข้ามกันบ่ค่อยได้ถ่ายกันปานใดมีแต่แกล้ง เออนี่ๆเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วบัดนี้พี่น้อง เอา
นี่นะ
เอา
เป็นยิ้มสุภาพ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเสียงมาหันก่อนนะ
ไม่
อันนี้เป็นเป็นเทคนิคการอ่าทำทรงผมของลีน่านะครับเพิ่นก็จะไปหาเลือกวิกกับสีผมเข้ากันพอดีเนาะ
ของแม่นะคะวิกอะ
แม่นบ่ปาดผมอ่าผมแท้ลีน่ากับสีนี่แม่นบ่
แม่นลูก
ผมจริงๆเพิ่นน่ะ
ดอก
เป๊ะเลย โอ้แสดงว่ามูลมูลแม่
มูดแม่
เอาสุดอีกสุดหนึ่งมูลแม่ท่านนี่แล้วแม่นบ่
ว่าท่านแล้วมันอันอันนี้ว่าท่านมี
คิดตันว่าท่าน
โอ้ ถ้าเบิ่งพี่น้องลีน่าเพิ่นได้ใส่มูลแม่ถ้าเบิ่งพี่น้องสิ
มูนแม่นี่คือแม่น้ำมูนบ่
โอ้ยคนละอันคนละมูล
เอาติ
คือบ่ว่าเซรามูน
เซรามูน
มูลแม่เนี่ยหมายถึงว่ามรดกตั้งแต่คุณแม่สมัยคุณแม่ยัง
มูลแม่ไม่ใช่
คุณแม่เป็นหมอลำ
มูลแม่เนี่ยคือจัง พวกขี่ไข่ขี่หมูขี่ยังเนี่ยคือมูลแม่
ไปโดนยาเว้าไปที่ตัวแดดบ้านนั่น
เอา
แนวจังสันอยามาเว้าเขากำลังเว้าเรื่องดีมูลแม่ถึงมรดกจากแม่คือตั้งแต่แม่เป็นหมอลำ
ไม่ใช่มูลแม่คือพวกมูลเสียที่มันเสียออกไปจากแม่นั่นน่ะ
ไม่เสียอันนี้ยังไม่เสียเพราะว่ายังดีอยู่เออเห็นบ่พ่อแก้ให้แล้วนะ พ่อเห็นบ่พ่อว่าสิอดแล้วว่าหั่นนี่ เออเออ เอาอย่าจื้อบาดนี้ บอกแล้วอย่าเว้าเห็นบ่พ่อพ่ออดบ่ได้นั่นน่ะ
โอ้
นี่หันมาบัดนี้แล้วล่ะพี่น้อง
นี่เสร็จแล้วนะคะ
สวยแล้วหรือยังหรือเปล่า
สวยได้แค่นี้
สวยแล้วพี่น้องวันนี้ว่าหันได้เป็นทรงก่อนที่จะ
นี่ยังเป็นท่านพ่อ
ใส่มงกุฎนะครับก็เลย
น้ำพริก
ตกใจในจังหน่อยบัดนี้ทรงนี้เลี้ยวๆเราดูว่าเพิ่นจะใส่มูลแม่ได้ พอดีไหมล่องอะไรเป็นบ่แม่
ใส่แล้วมันน่ะพอดีเป๊ะไปเอาเขาเรียบร้อย
โอ้
ความ
มาถามเพื่อนพี่น้องชุดเดิมที่คุณแม่เคยใส่ลำ สู่รุ่นคุณลูกจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ่ายแล้วกันเดี๋ยวที่ทายพี่น้องเบิ่งครับ
เราคิดตั้งก่อนนะ